สวัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน บริการเครนให้เช่า สองร้อยห้าสิบ ตันตราดสำหรับงานยกโครงสร้างรีสอร์ทขนาดใหญ่ หรือติดตั้งอุปกรณ์ที่ท่าเรือ โทรหาพี่แต้มได้เลย เครน สองร้อยห้าสิบ ตันของเรา คือรถยกสำหรับโครงการขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้งานก่อสร้างและงานโลจิสติกส์ในจังหวัดตราดสำเร็จได้อย่างปลอดภัย บริการนี้เหมาะกับผู้บริหารงานก่อสร้างโรงแรมริมชายหาด ผู้รับเหมาสร้างศูนย์กระจายสินค้าชายแดน และผู้ที่ต้องการยกคานสะพานหรือโครงสร้างขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดตราด ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ แล้วบริการเครนให้เช่า สองร้อยห้าสิบ ตันตราด ใช้กับงานแบบไหนได้บ้าง หลักๆเลยคือ การติดตั้งโครงสร้างหลังคาและคานหลักของรีสอร์ท งานยกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่ท่าเรือ การติดตั้งเครื่องจักรในโรงงานแปรรูปขนาดใหญ่ และงานยกที่ต้องการความสูงและระยะยกไกลในโครงการโครงสร้างพื้นฐานครับ บริษัทสุขสมบูรณ์เครน สองศูนย์หนึ่งเก้า ให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้ว จุดเด่นคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการทำสัญญาที่รวดเร็ว รถเรามีใบปจสองครบถ้วน ต้องการบริการเครนให้เช่า สองร้อยห้าสิบ ตันตราด โทรหาพี่แต้มได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด หรือแอดไลน์มาที่ แอท เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบ